สวัสดีครับ MrHotsia เที่ยวสะใจวันนี้จะเดินทางไปเที่ยวที่ภูลังกา ก็พอดี แก้มกันเก็บ เก็บยังปิดเทอมแต่แก้มกันปิดเทอมแล้วก็ได้โอกาสไปเที่ยวกัน สักหน่อยครับวันนี้เดี๋ยว จะ ให้เห็นบรรยากาศระหว่างทางไปกินก็จะกินอาหารม้งแล้วก็ไปขี่ ATV กิจกรรมหลายๆอย่างครับ ออกเดินทางครับ
เขาขอพรให้แม่อายุถึงห้าสิบ โดย
สวยเลย
สวยจังมาเก็บดูวิวมาเก็บยังแม่เบิ่งวิวบ่
กดภาพนิ่งเนี่ย
จะได้โอเคเดี๋ยวมาเลยนะ
ถ่ายไม่ถ่ายเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพอเราจอดไฟแดง เราต้องไปคันแรกเลยพ่อ กดดัน จะว่าถ่ายพ่อรถ
นี่ ตอนนี้เรามาพักกัน มาที่คาเฟ่เขาเรียกว่า Mountain Cafe นะครับอยู่ที่ Magic Magic Mountain อยู่ที่ชมวิวภูลังกา ก็ไม่ได้เที่ยวสนานไม่ได้ถ่ายรูปสนานด้วยครับ โอ้โห ลมแรง Magic Mountain โอ้โหลมแรงโอ้วิวสวย คนลมแรงมากเลยนาลีทันไหม โอ้ขึ้นไปลกกอล์ฟเร็วๆหน่อยเดี๋ยวไม่ทัน
แกไปเราไปกินกะเพราแล้วค่อยไปกินกาแฟ
เอาเลย
นี่มีกะเพราบนหน้าผาพ่อ
โอเคไป
ระวัง พ่อระวังนะพี่กันรอพ่อการจับพ่อ
เท้าพี่กันใหญ่จังเลย
ไม่ดูกล้องแล้วระวัง
ไป ไป
เชิญครับคุณพ่อ
กินกะเพราก่อนเหรอ เอ๊ะ โหดูครับวิวสวยมากเลย โอ้รีวิวสวยมากเลย
กันถ่าย
ถ้าอยู่บนภูเขาแล้วลมถึงแรงเหรอคะ
แม่แม่ขอพื้นที่แม่ขอเก้าอี้แม่แม่จะนั่ง
กินไข่ดาวสุกหรือแบบ
ไม่ไม่สุก
นั่นมันสีเที่ยวเนี่ย
นี่เป็นกะเพรา
แบบนี้แหละ
อ๋อไม่รู้
กะเพราไก่ไข่ดาวว้าวน่ากินมาก
มันคือหมอกหรือก้อนเมฆที่เราผ่านมา
เดี๋ยวมีอันนี้นะ
ใส่อะไรมั่ง ตอนเย็นนี่กินอะไรอ๋อไปกินกาแฟ
ไม่ใช่จินตนาการ
เดี๋ยวเดี๋ยวแวะกาแฟนะ
กับก้อนเมฆที่ปกคลุมตรงภูเขาลูกนั้นเห็นไหม
เออ
เผ็ดนิดนึง
อยู่กิน
ใช่ตอนนี้แหละเราอยู่ในนั้น
ไปตรงนี้อิ่มอิ่มท้องไปแล้ว
เผ็ดอ่ะ ก็เลย อยากกินนะ
แค่กินเลยอุ๊บ
ความแรงก็ไปสุกลงมา
มันโคตรไม่อยู่แล้วครับ
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับมาเก็บ
สนุกครับ
ไม่ได้เที่ยวมาในรอบกี่ปี
หนึ่งปี ลังครับ
เอออันนี้แหละดี ยาวๆบันทึกเฉพาะรูปที่สวย
นี่คือไก่กระเทียมไม่มีไข่ดาวลูก
ครับผม
น่ากินไหม
อร่อยครับ
ใช่หอมน่ากิน กินหลังชอบฟัง ไม่ไม่ค่อยหิว
แบบ อืม
จะได้ไปกิน ไม่กินขนมเค้กแล้ว
กินหน่อย สลับกันแล้วกัน
อร่อยนะชื่อ
อ้าวอ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เมจิเมาเทนคาเฟ่ ก็ประมาณนี้ครับก็เป็น ที่กินกาแฟสั่งคาปูชิโน่มากินกับบรรยากาศแบบนี้โอ้เดินไปข้างนอกได้ครับผม นี่ เมจิกเมาเทนชุบปุ๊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 บ จุดชมวิวโอ้โหสวยงาม โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โหสวัสดีครับ อยู่ที่เมจิกเมาเทน คาเฟ่นะครับตอนนี้ MrHotsiaAEC วิวสวยๆ ปึ๊บ สวยงามครับ มีที่นั่งกินตรงนู้นด้วย อยู่ที่ ร้านกาแฟนะฮะแล้วก็ วันนี้ฝนตก แทบจะทั้งวันเลยฮะ ข้างล่างนี่ก็เป็นที่พักนะเนาะ มีโดมมีอะไรด้วย ผมก็มานั่งจิบกาแฟ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์อยู่ ที่คาเฟ่แห่งนี้ครับสั่งกาแฟไปยังไม่ได้รับฮะ นี่ครับ MrHotsiaAEC นี่ครับนำทัพผมมานี่
ไม่สวยอ่ะ
แม่ลีไปไหนซะ
ไม่รีเข้าน้ำครับ
อืม นี่ครับเดี๋ยวรอกาแฟครับคุยกันไปอะไรไปนะฮะ ไม่ได้เดินทางท่องเที่ยวสนาน อยู่บ้านก็ ทำนู่นทำนี่ครับ มีโอกาสปิดเทอมก็ได้มาเที่ยวกันทีหนึ่ง สำหรับแผนการวันนี้นะ ก็จะเป็นไฮไลท์อยู่ที่หมูกระทะตอนเย็นๆครับชมวิว ไปด้วยนะฮะ ตอนที่พักที่น่าจะอยู่แถวนี้ยังไม่รู้ที่ไหนนะครับ นี่ครับเด็กๆอยู่นี่ครับ นี่ สั่งอะไรกันกิน
เฮ้
เค้กเหรอ พี่การสั่งอะไรลูก
ชามะนาวครับ
ชามะนาวโอ้วิวสวย
แม่จะถ่ายตรงนี้ ย้อนแสงตรงนี้สวยมากหนึ่งสอง
อืม
ใครไม่สวยไม่รับ
บะหมี่ชู
ยา
ประกัน ลงเฟซบุ๊กไม่รับประกัน
เน้นกินครับ
ป้องกันด้วยกัน โดน emotional damage
เส้นเส้นเนี่ยมันจะได้หล่อ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่แปด
อะอย่างครับแม่ อ่ะอยู่
เดินทางมาถึงที่พักแล้วครับ ก็ชื่อว่า บ้านภูช้างน้อยแล้วกันนะ มีโต๊ะด้วยครับ แล้วก็เราเป็นห้อง Family อยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ติดสระน้ำเลยครับ โอ้โห ชิลๆจริงๆ โอ้มีอาหารในน้ำด้วยเหรออืม
ถ้าสั่งจากร้านข้างนอก
ว้าว เป็นไงมั่ง
มี
ว้าว เปิดแอร์มาเก็บเปิดแอร์แล้ว
You're so cool. I wanna meet you forever.
ชึบโอ้โหครับ ติดสระว่ายน้ำแบบนี้
เปิดแอร์ไหนเปิดแอร์ไหน
โอ้โห ดีมากเลย
อ๋อรีโมทแอร์นะ
พ่อแม่มาเก็บแก้มกัน พ่อแม่พี่กันแก้มเก็บนะครับ เลือกเอา โอ้สุดยอดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนชาวผาวิไลผาช้างน้อยฮะ อันนี้ก็มาขี่ เอ ที วี ไม่มีใครครับ เป็นส่วนตัวเลยครับตอนนี้ชั่วโมงละเท่าไหร่เนี่ยอ่าห้าร้อยครับ เดี๋ยวนี้มาเก็บจะเป็นคนขับ แล้วผมจะเป็นคนซ้อนอ๋อเขาเขาเขาไปขี่เหรอครับ เราไปสองคันได้ไหม
เราจะซ้อนกันไม่พอไปสองคันจะขี่กันไปยังไง
โอ้สวยงามครับช้าๆไม่ต้องรีบมากลูกเกียร์สอง
เรื่องของโอ๊ยพ่อเท้าผม
ระวังลูก อะไร
พ่อเท้าเท้าเท้าผม
โอ้ยไม่ทันเราเดี๋ยวเดี๋ยวขาขาปล่อยก่อนหยุดหยุดหยุดจบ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 เดี๋ยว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 
แล้วพ่อขาพ่อพ่อเป็นยังไงเหรอคะมันหล่น
เดี๋ยว
อุ้ยใช่ พี่กันคิว เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดินไม่ต่อแล้วครับ
เอาพ่อล่ะ
พ่อล่ะ เออเออ
เอาพ่อยังไม่มา
มีกัน
เอามาแล้วแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
ได้เหรอ
ได้ได้ ไปเลย กันแซงเลย เออบกล้าลงดอย
เช้านี้ ทะเลหมอกไม่เด่นชัดเท่าไหร่ฮะ ไม่มาไม่ขึ้นมีตรงนี้นิดเดียวฮะขึ้นมา กำลังจะลามมา ทะเลหมอกดอยช้างน้อยภูลังกา สวัสดีตอนเช้า